สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บิจ๋าพาเพลินก็สิมาพา เบิ่งกุ้งเด้อพี่น้อง มาขายกุ้งกุ้งสดๆเลย ว่าสิตากไปให้หลาน ตากฝากไปให้หลานก่อน กุ้งสดๆ กุ้งบ้านอันพิมานท้าเด้อใครสนใจก็ เพิ่นมาขายอยู่บ้านพิมานท้า เป็นกุ้งของบ้านนาคูพี่น้องบ้านพิมานท้ายแล้วเพิ่นไปมีครอบครัวอยู่บ้านนาคู กุ้งคักคักพี่น้อง โอ้ เต้นขยะขยะอยู่ได้กุ้งนะ เน้นพอดามได้พี่น้องเอ้ย ตากแห้งแล้วสิส่งไปลงกรุงเทพเด้อ ลูกหลานผู้อยู่ทางไกลนะยายสิส่งกุ้งไปให้กินละเด้อนี่ยายไปซื้อกุ้งมาแล้วนี่ ใจงองแงงงแงมอยู่ กุ้งสดๆกุ้งน้ำก่ำเฮานี่ล่ะ เขาให้เป็นถุง ถุงละ20 บาท สี่ถุง ไม่สี่ถุงนะ จนเครื่องกระด้ง พี่น้อง เครื่องกระด้งเด้อไปจะกินกุ้ง กุ้งอันนี้กุ้งน้ำก่ำ กุ้งน้ำก่ำเฮาอัน นะติ่งอยู่ปีปอแปะปอแปะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เต้นออกแล้วเต้นออกแล้ว เฮามาโคนแล้วมันสิแดงงามเด้อ ไปจะกินนะสั่งได้เด้อบ้านนาคูเฮิรนสาวน้อยเบากระบูนเด้อ กุ้งสดๆ เต้นพะลาพะลาอยู่สิส่งไปให้ลุงให้หลานให้กิน ทักมาเลยเด้อบ้านแม่บิจ๋าพาเพลินสิสั่งให้กุ้งคักๆกุ้งนนอันนี้ได้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง